สภาพ
สบายดีจ้าพี่น้องสบายดีปีใหม่ <laughs> สบายดีปีใหม่อีกรอบ
สบาย
เว้นบ่ดิเก๋
ปีใหม่
สบายดีปีใหม่ สรุปพี่น้องมาเมียนมาเก็บมากวาดมาล้างถ้วยล้างบ่วงกินข้าวเช้า ข้าวเช้าก็สิเพศแล้วล่ะตอนนี้ โดยแม่ป้อน แม่แก้ให้
เขาสาว10 โมง
เป๊ปซี่จ้าถอน ถอนด้วยเป๊ปซี่ โดยได้แม่เย็นให้
น้ำไผ่เนี่ย
กินข้าวพี่น้องผัดวุ้นเส้นแล้วก็มีหยังกุ้ง ลวกกุ้งกินกับแจ่วซีฟู้ดมาได้ไหมเอ็ด มื้อนี้
จะกินเป๊ปซี่
แกงโทรกับเด็กๆลูกๆหลานๆน้องฟ้าใส ทักทายหรือยัง
เดี๋ยวได้ละ
เสาพี่น้อง กันอ้าวสิตูดไปใช้กินน้ำกันลูก นับเขามานั่งนี่ เอ้าลูกยายอัน งับมาไว้ไว้
ไปบ่
ลูกยายอะไรเนี่ยฉันไปเอาข้ากล่องมาข้ากล่องผู้เห็น ที่ไปโปงไว้ใส่
เอ้ย อยากกินเป๊ปซี่
ไปมาลูกมา
น่าเสีย
นั่งลง กินกิน เอาเอ๊ะ
พ่อเนี่ยไปอมเขาอยู่บ้านนี้
จากอันนี้เจ๋ว
เจ๊เอาเสียดาย
เดี๋ยวกินไปกินประกาศ
เจ๊
ไก่บ่ อ้าวเลยเพลงนี้ ฉันยังดอนไม่เพียงพอเลย
เนี่ยดูปุ๊บ
ไม่ถึงกูไม่กาดจ้ะนะลูก เป็นบ่ กาดมันนะถึงกูถึงมันก็กาดถึงจะถึงว่า
มันอยู่ไกล
เอาไปแค่แล้วก็จับไปไป เอาว่าเขานะ
เอ้า
อย่างเลยก็ใกล้ลูกยายอันนี้ก็ต้องพูดให้มาพูด เรียกของก็ ไอเจ็บเลยจะครูเลย ร้องอะไรบ้าง กินข้าวอิ่มแล้วก็สิมาเริ่มเก็บพี่น้องเคลียร์สถานที่จ้า เปิดปนี้เป็นไปงานพี่น้องเพิ่นติดงาน อากับหลานก็พากันมาเป็นหน่วยเก็บกู้ เก็บกวาดเมี่ยนล้างถ้วยล้างบ่วงพี่น้อง สองอาหลาน พ่อใหญ่ฟางลืมโคมนะเมื่อคืนน่ะ ไปยัง อืม มาได้มาหากบโคมนี่ นักโคนเหรอมีไหม ฮะ มาหา จะ ຮຽບຮ້ອຍ ຍັງແຕ່ລ້າງຖ້ວຍບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ. น้องฟ้ากำลังล้างถ้วย บรรยากาศ ก็ต้องเอาใหม่สิ มาตัวนั้นมันอิ่มบ่ ຢ່າເດີ້ ແຕກເດີ້.